สามวิธีดูว่าใครเป็นคนจริงใจกับเราค่ะหนึ่งให้ฝึกดูคนที่พฤติกรรม ดูยังไงอ่ะพี่หญิง บอกเลยว่าให้ดูว่าเวลาเขารับปากอะไร เขาทำเหมือนที่เขาพูด หรือเปล่า สิ่งสิ่งนี้ค่ะ มันสะท้อนถึงความจริงใจในระดับหนึ่งก่อน วิธีการที่ง่ายที่สุดคือดูว่าพูดแล้วเนี่ยเขาทำตามที่พูดได้ไหม เขาพูดแล้วเนี่ยเขาทำไหม เขาบอกว่าสมมุติเรื่องง่ายๆเลย เขาบอกว่าเขาจะมาเจอเราวันเนี้ย แต่เขาเลื่อนโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลย โทรหาเราบอกว่าเออเดี๋ยวถึงบ้านก่อน เดี๋ยวจะโทรไป พอถึงบ้านปุ๊บก็ไม่เห็นโทรกลับมาเลย เรื่องเล็กๆแบบนี้ค่ะ มันเริ่มโชว์ว่าเขาเนี่ยไม่ได้แคร์คุณ เขาไม่ได้จริงใจ เขาไม่ได้เห็นความสำคัญของคุณเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือระวังให้ดีว่าคนแบบเนี้ยจะเป็นคนที่พูดอย่างทำอย่าง แล้วถ้าคบในระยะยาวเนี่ยพี่หญิงบอกเลยค่ะว่ามันไม่ค่อย work แน่นอน ข้อที่สองค่ะ ให้ดูคนที่คำพูด บางคนเนี่ยพูดจาดีมาก เอาอกเอาใจเราสารพัด แต่ถามว่าเวลาลับหลังเราอ่ะเขาไปพูดถึงเราแบบไหน คนถ้าดีจริงนะ พี่หญิงจะบอกว่า ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง ถ้าเขาจะพูดถึงใคร ไม่ใช่แค่ตัวเราเท่านั้น เขาจะพูดถึงคนอื่นในด้านดีเท่านั้น แต่ถ้าเขาเอาคนอื่นมาพูดให้เราฟังในเรื่องที่มันไม่ดีหรือเอามานินทา ตัดสินได้เลยค่ะว่าคนคนนั้นน่ะ เป็นคนไม่ดีแน่นอน ข้อที่สามค่ะ ให้ดูคนที่คำถามที่เขาตั้งค่ะ เวลาเราถามใครเนี่ยแล้วเขาตอบ เขาจะแต่งคำให้สวยยังไงก็ได้ แต่ถ้าเขาถามอะไรมา นั่นคือวิธีคิดที่เขาอยากรู้จริงๆ และสิ่งสิ่งนั้นค่ะ จะสะท้อนความเป็นตัวตนของเขาได้เยอะมากๆ ถ้าใครอยากจะสกรีนคนที่จะเข้ามาในชีวิต ลองเอาสามข้อง่ายๆนี้นะคะ ไปกรองคนที่จะเข้ามาใกล้คุณดูค่ะ เพราะเขาบอกไว้แล้วว่า คุณจะเป็นแบบไหน ให้คุณดูห้าคนที่รายล้อมอยู่รอบตัวคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ